สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเส้นทางดวงนะครับกับผมพัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธร เป็นช่วงที่เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเลขที่หนุนนำส่งเสริมและก็เลขต้องห้าม เลขใดที่หนุนนำในด้านใด เลขใดที่ควรหลีกเลี่ยง และไม่ควรใช้ก็เรียกว่า ไปในทางที่ปลอดภัยไว้ก่อน ซึ่งวันแต่ละวันเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะนิสัยโดยหลักๆคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนในโลกใบนี้มีหลายพันหลายหมื่นล้านคนแต่ถ้าเรามองตีกรอบแคบๆเอาเฉพาะคนไทยนะครับที่มีความเชื่อในเรื่องราวของโหราศาสตร์เป็นทุนอยู่แล้วเนี่ย เจ็ดสิบกว่าล้านคน แต่วันที่มีนะครับและสามารถเลือกเกิดได้เนี่ยนะครับมีเพียงแค่แปดวัน ดังนั้นสโคปใหญ่ๆหลักใหญ่ๆมันก็จะมีนะฮะตามลักษณะนิสัยและก็บุคลิกของวันแต่ละวันทั้งอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับแล้วก็พุธกลางคืนเขาก็จะมีบุคลิกแล้วก็นิสัยของตัวเองที่ค่อนข้างเด่นชัดดังนั้นเราจะทำอย่างไร ที่จะเข้าใจในความเป็นตัวตนแล้วก็นำบุคลิกของเลขแต่ละตัวซึ่งเป็นตัวแทนของแต่ละวัน มาบวกและมาหนุนนำส่งเสริมเราในตามหลักของทักษะ ฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เราจะมาคุยกัน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ นะครับถ้าพูดถึงตามหลักของโหราศาสตร์ทายโทษทุกข์ก็ต้องทายเสาร์อะไรที่เป็นความทุกข์อะไรที่เป็นความกังวลอะไรที่มันละเอียดรอบคอบอะไรที่มันเชื่องเชื่องช้าๆอะไรที่มันคิดนะครับเขาเรียกว่าวางแผนระยะยาวโครงการระยะยาวอะไรที่เกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ สิ่งเหล่านี้จะเกี่ยวเนื่องกับคนที่เกิดวันเสาร์แล้วก็เลขเจ็ดนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยกระตือรือร้นสักเท่าไหร่นักแต่เป็นคนที่คาดหวังนะฮะกับอนาคตเขาเรียกว่าเป็นคนคิดเยอะเออคาดหวังแยะนะครับว่าทำยังไงให้ครอบครัวมันดีทำยังไงให้ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตคู่ ถึงแม้ว่าจะดูเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเพราะพูดผงผางพูดตรงๆนะฮะและเป็นคนที่ค่อนข้างสมถะในการใช้ชีวิตอยู่ง่ายเรียบง่ายกินก็ง่ายนอนก็ง่ายนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมี แบบแผนรูปแบบอะไรที่มันดูยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนสักเท่าไหร่นัก ดังนั้นความเป็น เสาหรือเลขเจ็ดเนี่ยนะครับจึงมี บุคลิกที่ค่อนข้างปลีกวิเวกชอบอะไรที่มันสมถะนะครับแล้วก็เอาความคิดหรือเอาเรื่องของคนอื่นเนี่ยนะครับ เก็บมาเป็นเรื่องของตัวเองซะค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเราจะทำอย่างไร ให้เราเข้าใจตัวเองก่อนพอเข้าใจตัวเองแล้วเนี่ยนะครับเราจะเลือกในส่วนตัวเลขแต่ละตัวเข้ามาหนุนนำส่งเสริมในด้านใดๆเกี่ยวกับตัวเลขนั้นๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันสำหรับตัวเลขทั้งหมดของคนที่เกิดวันเสาร์ครับมาถึงเลขแรกครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นั่นก็คือเลขที่หนุนนำส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของบริวาร ก็หนีไม่พ้นครับเมื่อความเป็นเสาบริวารมาก่อนเลขเจ็ดก็ถือว่าเป็นเลขที่หนุนนำส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องราวของบริวาร ใครที่ต้องการมีบริวารมากนะครับและเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดรอบคอบคล้ายๆกับตัวตนของเรานั่นแหละครับก็ให้เลือกในส่วนตัวเลขเจ็ดเข้ามาเป็นตัวหนุนนำส่งเสริมบริวารทำธุรกิจการค้าอะไรก็แล้วแต่อยากจะให้บริวารนะครับเกื้อหนุนและก็ถูกโฉลกกับตัวเราเขาเรียกว่าเข้ากันได้ เหมือนเป็นปี่เป็นขลุ่ยเนี่ย ก็ต้องเลือกในส่วนตัวเลขเจ็ดแต่แน่นอนครับว่าด้วยความเป็นคนที่หัวอกเดียวกันคิดทำอะไรมันก็จะคล้ายๆกันมันอาจจะขาดพลังขาดแรงกระตุ้นแต่แน่นอนครับเรื่องของความอดทนอดกลั้นมันได้ค่อนข้างสูงมันก็ต้องดูที่ว่าท่านทำธุรกิจหรืออาชีพเกี่ยวกับอะไรถ้าทำอาชีพที่เกี่ยวกับการใช้แรงงานก็ถือว่าเหมาะนะครับในการที่จะนำในส่วนตัวเลขเจ็ดเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นตัวหนุนนำกับบริวารทำให้มีความอดทนทำงานเนี่ยนะครับอดทนได้อยู่กับงานได้ในระยะยาว เพราะถือว่าเลขเจ็ดเป็นเลขของธาตุไฟซึ่งเป็นไฟสุมขอนค่อยๆกินไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้คิดอะไรที่มันแบบกระโตกกระตากรวดเร็วนะครับใช้อยู่ใช้เวลาอยู่กับมันไปเรื่อยๆแล้วค่อยปรับแก้นะครับนี่คือในส่วนตัวเลขที่หนุนนำสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เกี่ยวกับเรื่องของบริวารครับต่อมาคือเลขห้าเลขห้าเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเลขที่หนุนนำเกี่ยวกับเรื่องของอายุ อ่าเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ใครที่ มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับโดยเฉพาะคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างคิดคิดเยอะเครียดวิตกกังวลนะครับซึมเศร้า แล้วก็จมปักอยู่กับปัญหาเดิมๆนะครับมีอะไรก็ไม่ค่อยที่จะบอกใครเนี่ยนะครับลองเติมในส่วนของตัวเลขห้าเข้าไปเพราะเลขห้าคือเลขแห่งปัญญา นะครับเวลาที่มีปัญหาในเรื่องที่มันทุกข์อกทุกข์ใจนะครับกังวลอกกังวลใจอยู่ในตัวเองเนี่ยนะครับเอาเลขห้าเข้ามาเป็นตัวหนุนนำส่งเสริมเติมปัญญาเข้าไป มันจะทำให้กลายเป็นคนที่คิดรอบคอบทำอะไรก็ละเอียดละออมากขึ้นแต่ด้วยความละเอียดละออตรงนั้นเนี่ยนะครับมันจะมีสติปัญญามีข้อมูลที่ดีในการที่จะตัดสินใจรวมไปถึงในส่วนของการที่จะช่วยหนุนนำส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพของท่านได้เป็นอย่างดีครับต่อมาเลขแปดครับเลขแปดถือว่าเป็นเลขแห่งเล่ห์เหลี่ยมวิธีการนะครับความดื้อ ความทรนงเจ้าอารมณ์ชอบทำอะไรที่มันเสี่ยงๆนะครับเป็นเลขที่เกี่ยวกับนักเลงเป็นเลขที่อยู่ในด้านมืดไม่ค่อยที่จะเปิดเผยทำอะไรนะครับขอให้ได้ไม่ได้สนใจวิธีการว่ามันจะถูกต้องมากน้อยแค่ไหน เลขแปดเนี่ยนะครับถ้าตามหลักของ ทางจีนเนี่ยถือว่าเป็นเลขแห่งโชคลาภเป็นเลขแห่งการเงินแต่ถ้าเป็นเลขของ โหราศาสตร์ไทยเนี่ยครับถือว่าเป็นเลขที่อันตรายอยู่พอสมควร แต่ด้วยความอันตรายตรงนั้นเนี่ยนะครับใครที่เป็นคนที่แบบเชื่องช้าเนี่ยเหมาะสมเลย เอาเลขแปดนะครับมาเติมเต็มเพราะเลขแปดอยู่ในตำแหน่งของเดชเดชบ่งบอกถึงชื่อเสียงหน้าที่การงานนู่นนี่นั่นทุกอย่างที่มันจะบ่งบอกถึงความก้าวหน้า บวกกับวิธีการที่มันมีเล่ห์เหลี่ยม เอาตัวนี้เติมเต็มเข้าไปมันจะทำให้ท่านเนี่ยนะครับสามารถที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ค่อนข้างเร็วใครที่ทำอะไรมาหลายปีแล้วเนี่ยนะครับมันเชื่องช้าเพราะด้วยความเป็นเสามันช้าอยู่แล้ว ดังนั้นเติมวิธีการเล่ห์เหลี่ยมเข้าไป เอาแปดเข้าไปเติมเข้าไปมันจะทำให้ท่านเนี่ยนะครับก้าวหน้าในหน้าที่และการงานได้ค่อนข้างรวดเร็วและที่สำคัญครับเรื่องของชื่อเสียง ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้บารมีมันเกิดทำให้คนเนี่ยนะครับรู้จักท่านได้มากขึ้นเมื่ออำนาจมีบารมีมา การเงินมันก็จะตามมาด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นใครที่ขาดบารมีขาดชื่อเสียง ขาดการหนุนนำนะฮะหรือไม่ค่อยมีอำนาจลูกน้องลูกน้องไม่ค่อยที่เกรงอกเกรงใจ เอาเลขแปดครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เพราะเจ็ดกับแปดถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เออถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ที่จะช่วยหนุนนำส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ครับต่อมาเลขหกอยู่ในตำแหน่งของสีเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของการเงินนะฮะส่วนนี้ก็ถือว่าสำคัญเพราะเลขหกคือเลขของการเงินความรักแล้วก็กิเลสกำลัง อะไรที่มันเติมเต็มความสุขอะไรที่มันเติมเต็มชีวิตให้มัน รู้สึกว่าเท่าเทียมกับคนอื่นทำให้มีเหมือนคนอื่นคนอื่นมีเราก็อยากจะมี แล้วก็บ่งบอกถึงความเมตตาสีฮักสีแพง เติมเลขหกเข้าไป นะครับถึงแม้ว่าหกกับเจ็ดเขาจะไม่ค่อยถูกกันเพราะด้วยความเป็นทุกข์กับสุข จะไม่ค่อยอยู่ด้วยกันแต่ด้วยเลขหกนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นเลขที่หนุนนำส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักความเมตตาหน้าที่การงาน แล้วก็การเงินให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ได้ก็ถือว่า ศัตรูที่เคยมีต่อกัน นะครับที่เคยจะหักล้างกัน มันก็จะช่วยหนุนนำส่งเสริมเขาเรียกว่าอาจจะช่วยได้ไม่เต็มที่ด้วยความเป็นคู่อริในตัวเองอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่เมื่อมาอยู่ในหลักของทักษะมาอยู่กับคนที่เกิดวันเสาร์ เลขหกจึงเป็นเลขที่ช่วยหนุนนำให้กับคนที่เกิดวันนี้ได้ดีกว่าทุกๆวันนั่นเองครับต่อมามูลละบ่งบอกถึงความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฐานะอะไรต่างๆมากมายบ้านคือหน้าตาของสังคมนะครับถ้าวันนี้เรามีบ้านที่ดีมีบ้านที่ใหญ่มีบ้านที่หรูหรานะครับสมกับฐานะ ดังนั้นเลขนี้จึงเป็นเลขที่หนุนนำได้ค่อนข้างดีพอสมควรนั่นก็คือเลขหนึ่งเพราะบุคลิกของความเป็นหนึ่งคือยศศักดิ์นะครับอะไรที่มันดูแบบยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับคิดทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเล็กไม่ใหญ่ทำนึกถึงพระอาทิตย์สิครับมีแสงสว่างแล้วก็ให้แสงสว่างกับดาวทุกดวงดังนั้นความเจิดจ้าจะเกิดขึ้นถ้าท่านนำเลขหนึ่งเข้ามาเติมเต็มในส่วนของตำแหน่งมูลระ หรือเลขหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นเลขที่หนุนนำเกี่ยวกับมูลละ การเงินก็ใช่นะครับถ้าการเงินดี บ้านท่านก็จะดี ถ้าบ้านท่านหลังใหญ่การเงินก็ต้องดีและแสดงว่าสองอย่างเนี่ยมันจะสอดคล้องแล้วก็เดินไปด้วยกัน ฐานะมันยังล่อแร่ เติมหนึ่งเข้าไปเพื่อทำให้เกิดความยิ่งใหญ่ในชีวิตของคนที่เกิดวันเสาร์เพราะหนึ่งกับเจ็ดถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุไฟ นะครับหนึ่งคือไฟบรรลัยกัน เจ็ดคือไฟสุมขอนเมื่อไฟกับไฟมาช่วยกันนะครับมันจะทำให้เกิดทั้งความโชติช่วงแล้วก็สามารถที่จะอยู่แล้วก็ความมั่นคงกับสิ่งสิ่งนั้นได้ในระยะยาวนะครับดังนั้นนำเลขหนึ่งมาเติมเต็มในเรื่องราวของฐานะนะครับของตัวเองก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นั่นเองครับต่อมาเลขสองนะครับถือว่าเป็นเลขที่ บ่งบอกถึงความอุตสาหะ ความเพียรพยายามความเหน็ดเหนื่อยนะครับแต่ในความเป็นสองเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างชอบคิดมากกว่าที่จะทำ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องของการขัดแย้งอยู่ในตัวเองนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าหลายคนที่เกิดมาไม่ว่าจะเป็นวันใดก็แล้วแต่ ก็ไม่ต้องการหรอกครับที่อยากจะลำบากไม่ต้องการที่อยากจะเหนื่อยอะไรที่มันง่ายๆอะไรที่มันสบายๆก็อยากที่จะหยิบยื่นให้กับชีวิตของตัวเองเป็นธรรมดา คู่สองกับคู่เจ็ดถือว่าเป็นคู่พลัดพราก เป็นคู่พลัดพรากดังนั้นคือความเหน็ดเหนื่อยมันจะนำพาของเราเนี่ยนำพาชีวิตของเราไปสู่ ถิ่นฐานแดนไกล ไม่ได้อยู่ในสถานที่บ้านเกิดของตัวเองดังนั้นก็แล้วแต่ดุลพินิจที่ท่านจะเลือกเลขสองเข้ามา เติมเต็มแล้วก็ส่งเสริมหนุนนำถือว่ามันเป็นเลขกลางๆวันนี้ท่านขาดความพยายามขาดความกระตือรือร้นก็เติมสองก็ได้เพราะเลขสองคือเลขของการคิดใหญ่ทำอะไรก็แล้วแต่มันเพ้อฝันไว้ก่อนคิดกว้างๆไว้ก่อนคิดลึกๆไว้ก่อนคิดไกลๆไว้ก่อนนะครับในขณะเดียวกันที่เลขเจ็ดเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรที่มันแบบลึกซึ้งแบบยาวไกลเวอร์แต่คิดอยู่ในความเป็นจริงที่มีความละเอียดละออลองเอาสองตัวนี้เนี่ยนะครับมา mix รวมกัน ความจริงบวกความเพ้อฝันมันอาจจะอยู่ตรงกลางของความสำเร็จที่ดีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับต่อมาเลขสามเลขสามถือว่าเป็นเลขแห่งดาวนักรบเลขของการบู๊นะครับเลขของนักเลงเจ้าพ่อตัวจริงเลยเลขนี้นะครับเลขผู้บงการนะครับไม่ใช่เลขผู้ที่ ทำตามไม่ใช่ลูกน้องก็เรียกว่าเป็นระดับแม่ทัพกันเลยทีเดียว ฉะนั้นสามมีความแข็ง อ่ามีความกล้ามีความบ้าบินอยู่ในตัวเองและมันอยู่ในตำแหน่งของมนตรี ดังนั้นการที่เราจะมีใครสักคนหนึ่งมาทำการสนับสนุนชีวิตของเราให้ดีได้ มันต้องมีความกล้ากล้าที่จะเข้าไปขอกล้าที่จะเข้าไปคุยกล้าที่จะนำเสนออะไรต่างๆมากมายเพื่อทำให้ชีวิตของเราเนี่ยนะครับมันประสบความสำเร็จได้อย่างก้าวกระโดดและคนที่เข้ามาสนับสนุนเราเนี่ยนะครับเขาก็มีความเด็ดเดี่ยวมีความกล้าเหมือนเหมือนกันนะครับดังนั้นสามกับเจ็ดนะครับถือว่าเป็นคู่แตกแยกก็จริงดังนั้นเวลาที่คิดจะพูดอะไรก็แต่ต้องระวังคำพูดของตัวเองให้ดีนะครับเพราะสามมีความเร็วความแรงเพราะเป็นธาตุลม นะฮะมีความเป็นธาตุลมและเราตัวเองเนี่ยนะครับเป็นเลขเจ็ดก็คือไฟสุมขอนเมื่อลมมาปะทะทำให้ไฟสุมของเนี่ยนะครับกลายเป็นไฟที่โชติช่วงได้เช่นเดียวกันดังนั้นการที่เราจะเอาเลขสามเข้ามาทำการสนับสนุนชีวิตของตัวเราเองสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ก็ถือว่ามันเป็นการปลุกนะครับปลุกในความ active ปลุกในความกระตือรือร้นให้ได้ดีขึ้นและการปลุกความกระตือรือร้นในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันเป็นการที่ปลุกเพื่อดึงดูด คนต่างๆมากมายเข้ามาทำการอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนนะครับในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เราคิดได้เป็นอย่างดีดังนั้นเลขสามจึงเป็นเลขที่หนุนนำเกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนจากผู้อื่นเป็นส่วนมากครับและเลขสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นั่นก็คือเลขสี่ ถือว่าเป็นเลขต้องห้าม อ่าเป็นเลขต้องห้ามสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ถึงแม้ว่าเลขสองตัวนี้เจ็ดกับสี่จะเป็นคู่สมพลกัน แต่ในความสมพลเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับว่าวันนี้อาจจะรักกัน แทบตายแทบกลืนกินกันได้ แต่อย่าลืมนะครับคนเรามันมีหลายอารมณ์ อยู่ด้วยกันไปอาจจะไม่ถูกใจกันบางคนเป็นเพื่อนรักนะครับพออยู่กันไปนานๆอาจจะมีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเอ่อทำให้เกิดการบาดหมางกันเกิดขึ้นได้เลขนี้แหละครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับถ้าวันอื่นไม่เป็นไรแต่สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ถือว่าเป็นเลขที่ไม่สมควรนะครับที่จะนำมาอยู่คู่กันระหว่างเจ็ดกับสี่นะครับถ้าเป็นคนที่เกิดวันจันทร์นี้ถือว่าเหมาะสมเลยนะครับถือว่าเป็นการหนุนนำในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดี แต่คนที่เกิดวันเสาร์เลขสี่ถือว่าเป็นเลขต้องห้ามที่มันจะนำมาซึ่งอุปสรรคปัญหาติดขัดไปซะทุกอย่างเพราะบุคลิกของความเป็นสี่คือปาก ดังนั้นด้วยความเป็นเสาร์นะครับเราเป็นคนที่พูดโผงผางอยู่แล้วเนี่ยนะครับพูดตรงๆอยู่แล้วเนี่ยเติมสี่เข้ามามันบอกเฮ้ยพูดแบบหมาไม่แดกเลยก็ได้อืมพูดแบบหมาไม่รับประทานเลยก็ได้นะครับมันจะทำให้เกิดการพังพินาศในคำพูดได้ค่อนข้างง่ายทั้งๆที่ความเป็นสี่เนี่ยเป็นคนที่พูดจาอ่อนหวานรู้จักวิธีการรู้มีไหวพริบรู้จักการปรับตัวแต่ไม่ละครับ มันจะมาทำหน้าที่ในการสร้างความหายนะ ให้กับคนที่เกิดวันเสาร์ได้ค่อนข้างง่ายเพราะมันอยู่ในตำแหน่งกาลกินีหน้าที่กาลกินีคืออะไรที่มันชิบชิบหายหายนะฮะสร้างความเดือดร้อนเออสร้างปัญหาเนี่ย มันถนัดนักฉะนั้นมันเอาเฉพาะด้านเสีย มาใช้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์แต่มันจะเอาด้านดีไปสนับสนุนสำหรับคนที่เกิดวันอื่นๆดังนั้นคนที่เกิดวันเสาร์เป็นไม่ได้หลีกเลี่ยงเลขสี่ โดยเด็ดขาด ลองดูไม่ได้บอกว่าให้เลี่ยงทั้งชีวิตแต่ถ้าลองเลี่ยงสี่สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์แล้วมันดีขึ้น นี่แหละครับคือคำตอบที่ผมอยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่คำตอบที่สุทธิ วิธีการของการใช้ชีวิตมันมีอยู่หลายรูปแบบมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ปรับแก้อย่างไร เหมือนกับหลักฮวงจุ้ยนี่แหละครับมันไม่มีหลักใดที่ตายตัวบางคนก็ใช้วิธีการใช้หลักเบญจธาตุบางคนก็ใช้วิชาดาวเหินดาวเก้ายุคบางคนก็อาจจะใช้วิชาผังบางคนอาจจะใช้ วิชาทิศจริงเพื่อมาทำการปรับแก้มันอยู่ที่ว่าสิ่งที่เป็นชัยภูมิสิ่งแวดล้อมเหล่านั้น มันคืออะไรเป็นบ้านเป็นธุรกิจเป็นคาสิโนเป็นร้านอาหารเป็นผับเป็นบาร์ มันแล้วแต่องค์ประกอบมันแล้วแต่ชัยภูมิของความเป็นฮวงจุ้ย ดวงเราก็เช่นกันชีวิตเราก็เช่นกัน เลขแต่ละตัว ก็เปรียบเสมือนกับชัยภูมิหรือองค์ประกอบต่างๆที่เป็นธงเป็นธาตุเนี่ยเราจะผสมผสานอย่างไรให้มันเกิดความกลมกลืน วัตถุดิบเดียวกันในความเป็นส้มตำ แต่มันต่างคนตำนะครับความอร่อยที่ออกมาก็จะต่างกันเนื่องจากว่าน้ำหนักนะครับหรือสิ่งที่เราใส่เข้าไปอัตราส่วนเนี่ยมันไม่เท่ากันดังนั้นมันอยู่ที่ว่าเราจะปรุงชีวิตของเราอย่างไร ให้มันเกิดความกลมกล่อมและก็ลงตัวมากที่สุดนี่คือเลขต้องห้ามเลขหนุนนำสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับทั้งหมดทั้งมวลของชีวิตไม่มีอะไรที่ตายตัวอย่างที่บอกขอให้ใช้สติ ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นส่วนที่หนุนนำ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไปแต่เราจะอยู่ในความสุขและความทุกข์อย่างไรให้มันเกิดความสมบูรณ์แบบมากที่สุดมันก็อยู่ที่ว่าท่านจะเลือกใช้ชีวิตแบบไหนไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบหรอกครับคำว่าเกิดคือเกิดการมาใช้กรรม ทำในสิ่งที่ตัวเองทำมาในภพชาติปางก่อนอะไรก็ว่าไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเรามีสติ สติมาปัญญาเกิด อยู่ที่ท่านใช้ชีวิตให้มีความสุข ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามที่ เฟซบุ๊ก ได้นะครับที่แฟนเพจหมอพัชชัวร์ป๊าป หรือจะเป็นที่ YouTube นะครับที่ ช่องหมอพัชชัวร์ป๊าปเช่นเดียวกันก็อย่าลืมฝากกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้มีความสุขมากมายสวัสดีครับ